เราก็จะหายใจลำบากนิดนึงเหมือนกัน รู้สึกเจ็บตูดไหม ยัง นี่คือที่เข้าห้องน้ำแน่นอน น่ากลัวมาก อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ย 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 เป็นไง ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินนะคะ เราจะบินไปที่ประเทศ Kyrgyzstan ใช้เวลาบินประมาณ หกชั่วโมงครึ่ง ไปพักแล้วไปต่อเครื่องอีกชั่วโมงกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะ landing แล้ว หลังจากที่เดินทางมายาวนานมาก เดี๋ยวเราต้องนั่งรถต่ออีก สี่ชั่วโมง เพื่อให้ไปถึงที่ โอเค ตอนนี้เขาพาเรามาแวะแลกตังค์ ตอนนี้เรามาแวะซื้อขนม เพราะว่าเราต้องนั่งไปตั้งสี่ชั่วโมงเนี่ย มีเต็มเลย สี่ทุ่มสี่สิบเก้าแล้วง่วงมาก แต่ยังไม่ถึงที่พัก เขาพาเรามาแวะทานอาหารก่อน น่าจะเป็นนมแพะนมแกะ เป็นไก่ปลา อันนี้เค้ก นี่คีนัวเหรอ ถั่ว ง่วงมาก ง่วงมากๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราเลือกที่จะทานอะไรกัน อันนี้เลือกข้าวแล้วก็ไก่ทอด แล้วก็มีเหมือนเป็นสตูเนื้อ อือฮึ แล้วถามว่าอันนี้คือ
Beef meat.
ก็คือหัวหอมพายเนื้อ
สรุปแล้วที่นี่เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นมุสลิมกันถูกป่ะครับ
เรามาชิมกัน
ใช่ครับ
ไก่ใช่ไหม ไก่มันดู
แป้งดูนิ่มมาก
อันนี้น่าจะดีอันเนี้ยมันจะรอดทุกประเทศพวก นี้
Did you order?
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงห้องพักเราแล้ว การเดินทางที่แสนยาวนานมาก ตื่นตั้งแต่ตีห้า ก็คือเครื่องขึ้นสิบโมง บินมาประมาณเจ็ดชั่วโมง เสร็จแล้วก็มาพัก แล้วก็บินต่ออีกเกือบชั่วโมง แล้วก็นั่งรถต่อมาอีกห้าชั่วโมงเนอะประมาณสี่ห้าชั่วโมง
ใช่ห้าชั่วโมง
ระหว่างห้าชั่วโมงก็คือแวะกินข้าว แล้วตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักตอนตีสอง ง่วงมาก ไม่ได้นอนทั้งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูห้อง เพราะว่าตอนนี้มันมืดมากเนาะ ตื่นมาแล้ว กี่โมงแล้วอะ เจ็ดโมง ตอนนี้เช้าแล้ว เราก็จะเตรียมตัวเพื่อที่จะได้ไปขี่ม้า แต่ต้องนั่งรถไปอีกสามชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้คือตอนเช้าเขาจะเอาอาหารเช้ามาให้ เมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเรามากันมืดมาก มีสองชั้น นี่ห้องน้ำ แต่ว่ามีน้ำอุ่นนะก็ยังโอเค ที่ห้องครัว ตอนเช้าเขาจะเอาข้าวเช้ามาให้แปดครึ่ง เดี๋ยวจะพามาดูวิว ตอนนี้เราอยู่ริมทะเล ข้างหลังเป็นภูเขา ข้างหน้าก็เป็นภูเขาติดทะเล <laughs> ที่นี่ก็มีน้องหมาอยู่สองตัว ภูเขาตรงนู้นเป็นหิมะสวยมาก เงียบสงบ แดดแยงมากเลยอะ รอรถมารับเพื่อที่จะนั่งรถอีกสามชั่วโมงครึ่งตุบาท
ย้อนกลับ
ยังไงครับพี่เอคิดยังไงกับรถคันนี้ครับที่นั่ง
ก็ดูเป็นสมัย โซเวียตมาก <laughs> ดูเป็นแบบว่า
<laughs> มองหน้ากันเองนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในรถอะไร
โฟล์คสวาเกน
โซเวียตครับ
โซเวียต รถหวานเย็น
ยี่ห้อแบบโซเวียต
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ที่เขาพักมาแล้ว ให้ดู หมาน่ารักมากนี่เลยครับนี่เลยครับนี่เลยครับโอ้ย โอ้ย มาถึงแล้วนี่นะคะ Ranger Station ของเรา ตอนนี้เขากำลังเตรียมม้าให้เราขี่อยู่ ข้างหลังเป็นลำธารดีมาก สวยมากเลย นี่ ห้องครัว ฮึบ หนาวมาก ตอนนี้กำลังคิดว่าไม่น่าเอากางเกงออกจาก ออกจากกระเป๋าเลยเสื้อด้วย นมข้น อืม ดี
เยอะกว่า
ดูอากาศมาผิดพลาด ตอนแรกคิดว่าอากาศตอนกลางวันอ่ะยี่สิบ ยี่สิบสอง ซึ่งตอนแรกที่เราดูเราดูอากาศในเมือง พอเรามาอยู่บนภูเขา ซึ่งเราขับรถมานานอยู่ ประมาณ ห้า ชั่วโมง ผ่านที่ความสูง สี่พัน เมตร จากนั้นระดับน้ำทะเลนะคะ แล้วก็ลงมา ตอนนี้เราไม่มาถึงแล้ว แล้วก็หนาวมากก็เลยต้องใส่นี่หมวก ใส่ทุกอย่างนี่คือใส่ประมาณ สี่ ชั้น กางเกงที่ใส่ก็แบบใส่สองชั้น ถุงเท้าสองชั้น แว่นนี้คือใส่กันลม ตอนนี้เป็นวันแรกที่เรามาขี่ เขาจะพาเราไปขี่สองชั่วโมงครึ่ง ใส่ชุดมาเต็มที่ ซึ่งไม่อยากจะบอกว่าร้อนแล้ว
วันแรกค่ะทดลองมา
เป็นไงกันคะ
นั่งสบาย เดินนิ่มมาก
รู้สึกเจ็บตูดไหม ยัง น้องหมากำลังตัดสินใจยังไงดีนะ นี่เข้ามาในบ้านเขา หนาวมาก บ้านเขาจุดไฟ มีไฟอุ่นๆ เป็นไงบ้างคะวันแรก
ดีค่ะมาด
ชิวๆอยู่ครับ
ี
เชื้อเพลิงค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาอาหารเย็นมื้อแรก ก็เขาเตรียมหอม แครอท มันฝรั่งไว้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไร เดี๋ยวต้องถามดู What's for dinner?
Uh, it's a plov. You know plov?
Puff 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 Puff
Plov. Yeah. Uh, rice with the meat and onion,
อ่า
and then uh, carrots. And it should be nice.
เพื่อเพิ่มความอบอุ่นในร่างกาย
Okay.
ให้คุณโจกี้เป็นคนลิ้นให้
ฮึบ
แบ่งคนละครึ่งปะ
เฮ้ย คนละแก้วไปเลย อากาศเป็นยังไงบ้างคะ ไม่อยากจะพูดถึง ในบ้านหนาวมาก เขาบอกเราแล้วว่าเขาพยายามแล้วมันใช้ไม่ได้จริงๆ โอ้ อันนี้คือเชฟนะคะ
คุกุลัน
คุคูวัน ชื่ออูหลาน ตอนนี้เราย้ายมานอนกันในห้องนี้
จริงอะไม่ต้องปูก็ได้นะ แค่แบบ
แค่เอา sleeping bag อะ sleeping bag มาก็โอเคแล้วอะก็มีชานะคะ ห้องนอนคืนแรก เอ้ย คืนที่สอง เอาทำไมมันเยอะขึ้นอ่ะ
ก็
มันรวม นี่คือเมื่อยหลังทำไมทำท่าโยคะ ก็สถานที่ที่เราขึ้นมาเนี่ย มันอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สามถึงสี่พันเลยเนาะฟุต เพราะฉะนั้นบางเพื่อนที่มาด้วยก็จะมีปวดหัว ออกซิเจนมันไม่พอ
ใช่ ก็คือต้องดื่มน้ำเยอะ
ๆ สำหรับเราไม่เป็นแต่เป็นแค่แบบเดินก็เหนื่อยอะต้องเดินช้าๆ
อืม วิ่งนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก หายใจไม่ออกสำคัญตึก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  เดี๋ยววันนี้เราจะต้องออกไปตอนประมาณเก้าโมงครึ่ง
อือฮึ
ไปอีกที่หนึ่ง เขาบอกว่าขี่ม้าไปประมาณสี่ชั่วโมง ไปเต็มตัว
เขาก็ต้มน้ำให้เราเนาะดีจัง โอเค นี่คือทำอะไรอยู่
อันนี้คือเราใช้ถุง sleeping bag ในการเปลี่ยนชุด เพราะว่ามันจะได้อุ่น
เตรียมพร้อม เดี๋ยวเราต้องแพ็คของเราใส่กระเป๋านี้ horse bag ที่เขาเรียก
ตอนนี้เราจะออกเดินทางวันที่สองเราจะไปค้างต่างที่
It's made of out of milk.
Milk and other things.
นม
อืม เราจะอ้วกมาม่ามาม่า
อันนี้เป็นเหมือนขนมปังแล้วก็มีมะเขือเทศแตงกวาช็อกโกแลต
จริงๆมันน่าจะดีกับท้องถ้ามันไม่
เป็นไง ก็หวานหวาน เหมือนโจ๊กใส่นมข้น แล้วเอาไปปั่น แปลกอันนี้คือช่วยเราได้ เพราะมีนมข้นด้วย
ก็คือก็รู้ว่ามันมืดแต่คืออยากจะเช็คว่าตัวเอง
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนกัน ตอนนี้เขากำลัง prepare ม้าให้เรานะคะสำหรับเช้าวันนี้ เดี๋ยวเราจะขี่ไปอีกที่หนึ่ง นี่ชุดหลายชั้นมาก วันนี้เราใส่กัน ห้า ชั้นเลย เพราะกลัวหนาวมาก ม้าของที่นี่แบบพอตอนเย็นแล้วอะพอมันมาถึงที่เขาก็จะปล่อยพามันให้มันแบบวิ่งของมันแล้วตอนเช้าเขาก็จะไปตามเก็บกลับมา ซึ่งตอนนี้ยังได้มาไม่ครบได้มาแค่ห้าหกตัวค่ะ จริงๆมันต้องมี สิบ ตัว เพราะวันนี้เราจะมีแก๊งเรา หก คน คนนำพาแล้วก็คนช่วยขนของไปด้วย รวมทั้งหมด สี่ ก็เป็น สิบ คน จริงๆ เราต้องออกจากที่นี่ตอนเก้าโมงครึ่ง แต่ว่าม้าของพวกเราเนี่ยออกไปเที่ยวเล่นหลายชั่วโมงแล้วมันเพิ่งกลับมา The gang กำลังวิ่งมาแล้ว แก๊ง naughty ไหมเนี่ย ไปด้วยกันเนี่ยสี่ตัวเนี่ย ขนาดผูกขาหมดทุกตัวนะ ยังแบบไปได้ไกลมาก ส่วนตัวที่กลับมาก่อนเนี่ยไม่ได้ผูกขา ค่อยๆข้ามกันมาละ เตรียมตัวไปเดินทาง วันนี้จะขี่กันสี่ชั่วโมงอุ้ยครับ ชิลมาก เราอยู่ที่ความสูงประมาณ สี่พัน เมตร จากระดับน้ำทะเล ม้าก็จะหอบนิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้ปอดในการหายใจเยอะมาก เราก็จะหายใจลำบากนิดนึงเหมือนกัน เนี่ยไม่รู้ว่าเห็น snow ไหมอะ snow กำลังกระหน่ำตกลงมา snow เยอะขึ้นมา มาเรื่อยๆเลย นุ่มมาก ขี่ม้าไปด้วย snow ตกไปด้วย หันมาหน่อย เราน่าจะมาได้สักครึ่งทางแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางเรียบหน่อย คนนี้เป็นคนนำทัวร์ของเรา เขาบอกว่าที่นี่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เอเคอร์ มีคนทำงาน สิบหก คน มี station อยู่ สี่ station ทุกอย่างถูก protect ด้วย mountain ที่อยู่รอบๆ ไม่มีใครเข้ามาได้ยกเว้นนี่แหละ เขาพาเข้ามา มาถึง station ที่สองแล้ว ม้าเราก็จะเอาของขึ้น นี่ ดูสิ เอาของขึ้นเหมือนกัน นี่ มีของขึ้น เตรียมตัวข้าม valley ไปที่พักเรา station ที่สอง มาที่นี่สุดยอดมากกับการเดินบนหิน ถึงแล้ว นี่คือที่เข้าห้องน้ำแน่นอน น่ากลัวมาก ตอนนี้มาถึง station ที่สองแล้ว จอดม้าไว้ตรงนั้น แต่ว่าวันนี้เราคิดว่าเราจะนอนเต็นท์ เพราะฉะนั้นก็กำลังหาพื้นที่สำหรับกางเต็นท์อยู่ ไม่ให้โดนม้าเหยียบ <laughs> แต่ตรงนี้ก็คือแบบเต็มไปด้วยขี้ม้าอยู่แล้ว Water
Water.
ก็เรากินน้ำจากลำธารกันนะคะ
นี่ว่าอาบน้ำได้เลยเมื่อกี้
ข้าวเที่ยง
ล้างหน้าก็
แทบจะ
วันที่สอง
ล้างหน้าจะสระ
ครับ
กลิ่นหอมอ่ะอันเนี้ย
ผมเลยอ่ะ
หอมขายแอปริคอตที่นี่ถูกมาก ร้อยสามสิบนี่คือหารสองนะ ทั้งถุง
อืม
อินทผลัมก็ถูกมาก
ร้อยยี่สิบอ่ะ
หกสิบบาทอะอร่อยด้วยแบบ fresh ตอนนี้เรามาได้มาจัดที่นอนกันแล้วนะคะ ริมแม่น้ำ เต็นท์เรา เอฟ เจ สิบเอ็ด ของเขาดีมากซื้อได้ที่ร้าน The Adjective นะคะ ที่ Central World หรือเมกาบางนาก็ได้มีหลายสาขา เต็นท์สามารถติดลบอุณหภูมิได้ถึงเป็นลบนะ ไม่ต้องกลัวหนาวเลยเข้าไปเมื่อกี้ร้อนมาก เฮ้ย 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 น้ำเย็นมาก มีกลิ่นนิดนึง เดี๋ยวเราจะออกไปขี่ม้ากันต่อนะคะ น่าจะได้ canter แล้วคราวนี้
Please be be very careful.
อาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็นเหมือนมันฝรั่ง แล้วก็ผัดกับพวกแครอท หอมใหญ่ เราชิม
หอมเนี่ยเนาะ
อร่อยดี เค็มๆ อันนี้เราก็กินไปเรื่อยๆ มองไม่ค่อยเห็น ตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์กันแล้วนะคะ แก้วจัดที่นอนอยู่ อุณหภูมิข้างนอกน่าจะต่ำกว่าสิบอยู่แล้วแหละ แต่ไม่แน่ใจว่าติดลบเปล่า แต่ข้างในนี้ก็อุ่นใช้ได้